สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำกิจกรรมของ K.O.NIGHT ก็คือชุดของตัวผู้หญิงนักมวยนั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ก็เป็นหน้ากิจกรรม K.O.NIGHT นะครับ โดยที่กิจกรรมเนี่ยก็จะมีให้เรารับภารกิจรายวัน โดยที่ก็จะมี login เล่นจบ โหมดใดๆก็ได้ แล้วก็ทำ damage 300 โหมดใดก็ได้สังหารศัตรู เราก็จะได้ของรางวัลมาเป็น โทเค็นเข็มขัดนะครับ มีสีน้ำเงินกับสีส้มนะ ถ้าทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะกดรับได้แบบนี้เลย แล้วโทเค็นเนี่ยไปทำอะไร โดยที่โทเค็นเนี่ยจะให้เราเอาไปออกหมัดใส่คู่ต่อสู้ โดยที่ 1 โทเค็นจะเท่ากับ 10 damage แล้วก็ 2 โทเค็นเท่ากับ 15-25 damage ถ้าเกิดเราต่อยได้เกิน 20 เนี่ย พี่ว่ามันก็คุ้มแล้วนะ ถ้าใช้ 2 อัน แล้วก็มีอีกอันนึงคล้ายๆเหมือนเป็น ulti อะสีส้มต่อยที 50-80 damage เลย แล้วก็น้องๆถามว่าพี่นอกจาก ทำภารกิจรายวัน เราสามารถหาโทเค็นเนี่ยได้อีกที่ไหนบ้าง ก็ถ้าน้องๆไปเล่นโดดร่มโหมดใดก็ได้นะครับ มันก็จะมีให้เก็บใน map แล้วก็ เล่น CC โหมดใดก็ได้ ไม่ต้องจัดอันดับก็ได้ ก็จะ พอจบเกมแล้วเนี่ยก็จะได้โทเค็นสีฟ้านะครับ 2 อัน เป็นไง แต่วันนี้พี่ก็จะมาบอกว่า พี่มีวิธีที่จะปั๊มโทเค็นสีน้ำเงินเนี่ยครับ ให้ได้เยอะๆ ดูดิของพี่มีเป็น100 อันเลยเห็นไหม ทำยังไงเดี๋ยวพี่จะไปบอก ท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้พี่ก็ต่อยไป5 คนแล้วนะ เหลืออีก2 คน พี่ก็จะต่อยด้วย2โทเค็นนะ ไป 21ได้ทุนอยู่ โอ้โห เนี่ยครับจะเป็นท่าแบบง้างอ่ะ อันนี้จะแบบ เหมือนจะต่อยโดน damage เยอะนะ ฝั่งนู้น บางทีพี่ก็ซวยแล้วก็แพ้ก็มี ไปต่อ 15โอ้โห โอเค ยังได้อยู่ 23โอ้คุ้ม โอ้โห โดน <laughs> นั่นใครครับน้องๆ พี่โดน ulti ของเขา โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย ulti มา ulti กลับเลยครับน้องๆ ปัง 50กว่าเอง อี ไป โอเค 21 ขอแค่ไม่โดน ulti ขอแค่ไม่โดน ulti พี่ชนะเลย นี่นะครับน้องๆ แล้วก็เราก็จะได้กล่อง เปิด ในกล่องเนี้ยมันก็จะได้มีของรางวัลให้เรานะ โอ้พี่ได้ร่ม โอ้โห เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปกางแขนอยู่ ข้างหลังมีรอยสักด้วย เราก็จะดูว่ากล่อง ได้อะไรบ้างก็นี่ อันนี้คือถ้าเราสู้ชนะ7คนถูกไหมอันนี้พี่บอกไปแล้ว อันนี้เป็นกล่อง ก็แล้วแต่ตามสีเลยนะครับเนี่ยเลเวลคู่ต่อสู้ ของก็จะได้เนี่ยสุ่มข้างในเนี่ย หนึ่งอย่างนะไม่ได้ได้ทุกอันตอนแรกพี่ก็คิดว่าได้ทุกอันเฮ้ยได้ทุกอันหรือเปล่าไม่ใช่ได้แค่อย่างเดียว ต่อไปคนสุดท้ายเอาไงดี เปิดด้วยอันติ ปักโอ้โห80ตามไปด้วยอีกทีนึง นี่เรียบร้อยครับ นี่นะน้องๆก็จะเป็นกล่อง น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วล่ะเป็นกล่องชุดเนาะ มันถ้าเปิดแล้วมันจะได้ชุดเลยหรือเปล่าอ่ะหรือว่าสุ่มอีกอันนี้พี่ไม่แน่ใจ ไปลองไปกดดู ได้ชุดนะครับน้องๆชุดนักมวยผู้หญิง เนี่ยพี่ทำทั้งหมดเนี่ยแค่2 ชั่วโมง ใช่พี่ทำ2 ชั่วโมงเอง นี่ อ้าวแล้วเขาก็ยังให้ต่อยต่ออยู่นะครับน้องๆบางคนเนี่ย บางคนได้ตัว นักมวยผู้หญิงไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กระเป๋า ก็ยังสู้ต่อได้เอาเรามาสู้ต่อดู อย่าเฮ้ย25โอ้โหโคตรคุ้มโอ้โหโดนเตะ 79น้องๆเมื่อกี้พี่โดนไปโอ้โหจะสู้ได้ไหมเนี่ยไม่มีอันติเหลือละ แย่แย่อ๋อ ไม่ไหวพี่ว่าแพ้แน่ๆรอบนี้ แข็งใจไว้25เยอะ โอ้ สู้ยังไงครับเนี่ยเหลือ5เอง เฮ้ย ฮุก เนี่ยครับน้องๆถ้าแพ้ก็จะได้กล่อง เฮ้ย ก็เปิดได้ของเหมือนกันนะครับเป็นได้โทเค็นคืนนะเขาก็จะให้มากี่อันไม่รู้ว่าพี่ไม่แน่ใจ ก็เท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงถึงจะได้โทเค็นแบบเยอะๆเลยนะ แบบเยอะๆเลยอะ โอเคครับน้องๆมาถึงน้องๆก็เอาตัวไก่เข้ามาในทีมนะครับแล้วก็โดดร่ม แบบธรรมดามาหมดทั่วไปแล้วก็ให้ตัวไก่น้องออก แล้วต่อไปนะครับให้น้องๆโดดมาที่หอดูดาว ก็คือพี่จะเริ่มฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปที่สุสานไปเรื่อยๆตามคลิปเลยใครที่จะโดดแบบพี่ก็ได้นะหรือว่าจะหาลูปอื่นก็ได้แต่ว่าพี่ว่าที่หอดูดาวกับสุสานเนี่ยมีเข็มขัด drop เยอะมากเลย แล้วก็ มันก็ไม่ค่อยมีใครมาด้วยนะเพราะว่ามันมีแต่บอทในเกมเนี้ยก็ฟาร์มชิวๆไป โอเค แล้วเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆไปดูนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะเร่ง speed ความเร็ววิดีโอให้โอเคนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe พี่ด้วย พี่จะได้ เป็นกำลังใจให้พี่นะน้องๆก็แบบเป็นกำลังใจให้หน่อย ขอบคุณครับ